สวัสดีนะคะทุกคนชาวสายฝอนะคะโป๊เห็นวิดีโอคนที่เขาหาสามีฝรั่งนะคะ หรือหาแค่แฟนยังไม่ได้คิดเป็นสามีเนี่ยมีหลากหลายนะคะ ผู้หญิงไทยที่ต้องการมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่ยากจน ไม่ใช่เฉพาะมาจากภาคอีสาน ไม่ใช่เฉพาะคนที่มีชีวิตที่ไม่ดีนะคะ คนที่ดูช่องที่เขาแนะนำวิธีการเนี่ยนะก็หลากหลายนะคะ คนที่แนะนำแล้วเขาก็มีข้อมูลลึกเกี่ยวกับกฎหมายในประเทศต่างๆที่ไปอยู่ คนเหล่านี้เนี่ยเขาใช้เวลานะคุณในการหาข้อมูลแล้วมาบอกแนะนำนะ คนที่ไปฟังนะคะ ก็หลากหลายเหมือนกันโป๊ประเมินจากคอมเมนต์ประเมินจากคำถามนะคะ ที่ถามเอาไว้ คนที่ไม่รู้อะไรเลยยังมีอีกเยอะใส่ซื่อมากๆนะคะ ประสบการณ์น้อยไม่ได้เปิดหูเปิดตามากนักนะคะ เพราะอะไรหลายช่องมากที่เขาพูดให้ข้อมูลเยอะแยะนะคะ คนที่เข้ามาฟังโบ๊ทก็ไม่ใช่แนวที่เป็นลักษณะข้อมูลต้องคิด <laughs> โบ๊ทจะพูดอะไรวะ เดี๋ยวนะโบ๊ทขอเรียบเรียงคำพูดตัวเองก่อนโบ๊ทเนี่ยพูดไปอะนะ หลายคนไม่ได้เข้าใจอะไม่ได้เก็ตเลยว่าโบ๊ทสื่ออะไรน้องที่เขาคุยกับโบ๊ทนะเขาก็บอกอะเป็นกลุ่มคนแหละที่เขาฟังพี่โอ๊ตนะเขาเข้าใจเป็นกลุ่มคนที่เขาคิดได้ กลุ่มคนที่อะเป็นยายมียายมา <laughs> อยู่ท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งอย่างเงี้ยกลุ่มหลายๆคนในกลุ่มนี้เนี่ยเขาคิดไม่ได้เขาไม่เข้าใจเพราะพี่โอ๊ตไม่ได้พูดเข้าประเด็นที่เขาต้องการฟังไงก็ไม่เป็นไรนะคะโบ๊ทก็ทำเท่าที่โบ๊ทคิดของโบ๊ทแนวคิดของโบ๊ทคือเลือกผู้ชายที่เราดูแล้วพิจารณาแล้วว่าเราเอาชีวิตไปอยู่กับเขาแล้วเราจะมีชีวิตที่ไม่แย่กว่าตอนเราอยู่ไทยใครที่มองหาผู้ชายที่ดึงตัวเองขึ้นมาจากความยากจน ตรงนี้เนี่ยโบ๊ทเข้าใจนะ แต่ป้าโบ๊ทอะแนะนำคุณได้ไม่ตรงจุดที่คุณต้องการ เพราะตัวป้าโบ๊ทเองโบ๊ทไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยากจน ในความเป็นจริงอะครอบครัวโบ๊ทอะไม่ได้รวยเลยนะตัวโบ๊ทเองอ่ะก็ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีบ้าน ไม่ได้มีที่นา ไม่ได้มีที่ดิน ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรเลย แต่โบ๊ทก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองยากจนทั้งๆที่ไม่มีเงิน เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงาน หาเช้ากินค่ำติดลบอีกต่างหาก ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองยากจน ก็ไม่ได้มองหาแบบที่ผู้หญิงไทยทางชนบทมองหาโบ๊ทนี่ต้องคิดถึงคำพูดตัวเองอะกลัวเหมือนกัน <laughs> กลัวจะโดน โดนอะไรไม่รู้ที่ทำให้โบอะดูไม่ดีดูแย่ไปว่าใครหรือเปล่าอย่างนี้คิดเยอะคิดเยอะ คนที่มองหาสามีฝรั่งเอางี้แล้วกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะแบบไหนนะ คุณมั่นใจว่าภาษาอังกฤษตัวเองอะดีมากพอที่จะสื่อสารกับคนอื่นที่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยให้ได้ก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้ก็ทำให้ได้ขึ้นมา ไปเรียนไปฝึก จะทำยังไงก็ได้ให้ได้ให้สื่อสารให้ได้นะ แล้วคุณก็เลือกคนที่คุณจะไปเจออะไม่ได้เลือกคนติดต่อ คุณจะติดต่อใครก็ได้ คุณจะคุยกับสแกมเมอร์ คุณจะคุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงจัง คนที่เขามามองหาแค่คู่นอน คู่เดท ก็แล้วแต่คุณเลย หลักๆคือถ้าภาษาคุณได้ คุณก็คุยได้ คนที่ภาษาพอได้ แต่ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้พูดบ่อยๆ คุณก็พูดซะ สร้างความกล้า สร้างความมั่นใจในการพูด คุณไม่ต้องกังวลหรอกว่าฉันจะพูดผิดไม่เป็นไร พูดไปเหอะ พูดผิดก็ให้ได้พูด แล้วสมองเนี่ยต้องคิดด้วย คนที่เรากำลังคุยกับเขาอยู่เนี่ย เขาเป็นยังไง ชั่งน้ำหนักด้วย เขามีความเป็นไปได้ มีความน่าเชื่อถือ แค่ไหน อย่าเชื่อใครง่ายๆ เพราะสมัยนี้ยุคนี้ปีนี้ขโมยขโจรเยอะแยะทางอินเทอร์เน็ต <laughs> นะ เดี๋ยวนี้ขโมยขโจรขึ้นบ้านอ่ะก็มีขโมยขโจรทางอินเทอร์เน็ตก็เพียบนะคะ ระวังระวังกันให้มากๆนะคะ คุณต้องทำตัวให้ฉลาดนะคะ คุณต้องมีความระแวดระวังอะไรที่คุณไม่มั่นใจ คุณคิดเอาไว้ก่อนว่าฉันจะไม่เชื่อเขาง่ายๆ คำถามที่บอกว่าผู้ชายจากประเทศนั้นจากประเทศนี้เขาหลอกผู้หญิงไทยเยอะไหม เขาหลอกเก่งไหม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ชาติไหนนะ ถ้าเขาเป็นคนไม่ดี เขาก็ทำให้คุณหลงเชื่อได้ อยู่ที่ว่าคุณจะหลงเชื่อง่ายไหมล่ะ ถ้าคุณไม่ใช่คนหลงเชื่อง่ายๆ คุณไม่ต้องถามหรอกคำถามพวกนี้ว่าเขาหลอกเก่งไหม เขาจริงใจไหม คุณต้องรู้จักชั่งน้ำหนัก คุณต้องมีเซนส์ที่ทำให้ตัวเองอะปลอดภัย คุยกับผู้ชายแล้วผู้ชายมีความเวอร์วังเยอะๆ ผู้ชายเริ่มที่จะให้ข้อมูลแบบสร้างฝัน ผู้ชายเริ่มที่จะทำให้คุณสงสาร ทำให้คุณใจอ่อน แล้วก็เริ่มพูดถึงเรื่องเงินให้คุณควักเงิน อะไรเหล่านี้เนี่ยคุณก็ตัดสินใจเอาว่าคุณจะเชื่อเขาหรือคุณจะเอาตัวเองให้รอด ตราบใดที่คุณไม่อ้าแขนรับใครเข้ามา คุณจะปลอดภัย ตราบใดที่คุณไม่ดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน คุณจะปลอดภัยทุกสิ่งอยู่ที่ตัวคุณเองตัดสินใจและกระทำนะจ๊ะ ระวังระวังมากๆ เมื่อติดต่อกับผู้ชายยังไม่นานเลยผู้ชายบอกว่าจะไปหา เขาอยากมาให้เขามาคุณ เขาอยากมาให้เขามา คุณไม่ต้องไปนัดแนะไปรับที่สนามบิน คุณนัดไปเจอเขาที่สถานที่ที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็หาคนไปด้วย หลายคนบอกว่าเดทแรกอย่าพาใครไป คุณก็พิจารณาเป็นคนๆไปคุณ คนไหนที่คุณคุยมานานๆแรมปี คุณรู้จักเขาระดับหนึ่ง โอเค นี่เป็นการนัดเดท คุณก็ไปโดยที่ไม่ต้องพาใครไปก็ได้ เป็นลักษณะที่คุยกันแป๊บๆ แล้วเขาบอกเขาจะมาแล้ว คุณยังมีความเชื่อใจเขาไม่มากพอ คุณยังรู้จักเขาไม่มากพอ คุณนัดเขาสักที่หนึ่งที่คุณพิจารณาแล้วว่าปลอดภัย พาคนไปด้วยนะคุณ เขาอาจจะโผล่มาหรือเขาอาจจะไม่โผล่มาก็ได้ อย่าคาดหวังกับการนัดเจอกันครั้งแรกนะคะ เขามาก็ดี เขาไม่มาฉันก็ชิลๆ อย่าไปรู้สึกเสียใจผิดหวัง เขาเทหรือใดๆที่ตัวเองรู้สึกไม่ดีนะคะ ทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้นะคะ ในชีวิตมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นละคุณ เพราะว่าการกระทำไม่ได้เกิดจากตัวคุณคนเดียว การกระทำเกิดจากบุคคลอื่นด้วยนะจ๊ะ ฟังแล้วใครคิดได้ ใครเข้าใจว่าสื่ออะไรโบดีใจนะ ใครที่ไม่เข้าใจไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ